เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการปล่อยคาราวานรถบรรทุกส่งมอบโลงศพให้องค์กรสู่ทุกถิ่นฐานที่ขาดแคลนประจำปี 2567 นายอเนกพงษ์ คูณทรัพย์สินประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการพร้อมคณะกรรมการที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมพิเศษฝ่ายบรรเทาสังคมสงเคราะห์และฝ่ายสื่อสารองค์กรมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการร่วมปล่อยคาราวานรถบรรทุกส่งมอบโลงศพให้องค์กรสู่ทุกถิ่นฐานที่ขาดแคลนประจำปี 2567 ภายใต้กิจกรรมศรัทธายิ่งใหญ่ปันน้ำใจสู่ทุกถิ่นฐานณมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการซึ่งในปีนี้มีองค์กรหน่วยงานทำหนังสือแจ้งความประสงค์ขอรับบริจาคโลงศพจากมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจำนวน 5 องค์กรดังนี้ 1. มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศโป๊ยเซียนจังหวัดขอนแก่นจำนวน100ใบมูลค่า 150,000 บาท 2. วัดสวนธรรมเทวราชบ้านน้ำอ้อมจังหวัดเลยจำนวน100ใบมูลค่า 150,000 บาท 3. มูลนิธิศรีสะเกษสงเคราะห์จังหวัดศรีสะเกษจำนวน100ใบมูลค่า 150,000 บาท 4. สมาคมกู้ภัยวัดแสงอรุณบ้านกลางจังหวัดเลยจำนวน100ใบมูลค่า 150,000 บาท 5. อบต.ห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีจำนวน100ใบมูลค่า 150,000 บาทโดยมีดร.สยุมภูเกียรติสยุมภูรองประธานสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศเป็นตัวแทนรับมอบซึ่งการบริจาคโลงศพประจำปี 2567 ในครั้งนี้รวมทั้งสิ้นจำนวน500ใบรวมมูลค่ากว่า 750,000 บาททั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญบริจาคโลงศพโดยอานิสงส์ของการได้ร่วมทำบุญบริจาคโลงศพเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคภัยอุบัติเหตุเรื่องร้ายต่างๆการทำบุญโลงศพถือเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้และศพไร้ญาติให้ได้รับการอุทิศส่วนกุศลไปสู่ภพภูมิที่ดีใครก็ตามที่บริจาคจึงได้รับอานิสงส์แรงมากช่วยสะเดาะเคราะห์ต่ออายุไขทำให้ชีวิตมีแต่ความโชคดีสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน
นะคะที่มูลนิธิก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2518 ซึ่งเราก็ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะมอบโลงศพนะคะส่งต่อทางอันยิ่งใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารในต่างจังหวัดนะคะขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยชาวสมุทรปราการและสาธุชนทุกท่านที่มาทำบุญกับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตลอดระยะเวลา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาตพรภูมิโคกรัก ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะสำหรับวันนี้มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนำโดยท่านประธานท่านอเนกพงษ์คูณทรัพย์สิน รองประธานและคณะกรรมการมูลนิธิได้ทำกิจกรรม มอบโลงศพ 500 ใบให้กับองค์กรต่างๆ ในโครงการศรัทธาอันยิ่งใหญ่ปันน้ำใจสู่ทุกถิ่นฐาน มอบโลงศพให้กับผู้ที่ขาดแคลนและยากไร้ในองค์กรต่างๆ ในต่างจังหวัดจำนวน 500 ใบมูลค่า 750,000 บาทถ้วนค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย